สวัสดีค่ะ นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้สั่ง afternoon tea หรือว่าเป็นเซต afternoon นะคะ จากโรงแรมเซนต์รีจิสซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามี Delivery ส่งให้ที่บ้าน ก็ในเซตนะคะมันจะเป็นเซตสำหรับ 2 คน ก็จะมีชากาแฟ ไอศครีม แล้วก็ขนมซึ่งอยู่ในนี้ คือจริงๆแล้วเรายังไม่ได้เปิดดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูไปพร้อมๆกัน วันนี้เราก็สั่ง กาแฟเนอะกาแฟมันเขาก็จะมีให้เลือกที่เป็นแบบพวกคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ต่างๆ ซึ่งเราก็สั่งมาเป็นแบบเอสเปรสโซ่นะคะ แล้วอีกอันนึงมันก็จะเป็นชาที่เป็นชา signature แต่ว่าชื่อเนี่ยลืมไปแล้วจำไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เขาแพ็คมาอย่างนี้เลยนะอย่างดี ซึ่งข้างในอ่ะมันก็จะมีการ์ดด้วย นี่ อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นไอศครีมที่เขาแพ็คมาที่มันอยู่ในเซ็ตเดี๋ยวเราจะลองแกะกันดูนะ มาถึงเนี่ยเขามีถุงอันนี้ให้เลยนะคะ คือมาเป็นแบบนี้ โทษที มาเป็นแบบนี้ แล้วก็ถือ นี่ เป็นไง เป็นไง ถือได้ เสื้อก็ ชุด นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูดีกว่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ Earl Grey อันนี้เป็น Earl Grey Earl Grey เชอร์เบต ส่วนอันนี้ก็เป็น มะม่วงกับ passion fruit นะคะเสาวรสเชอร์เบต อันเล็กเท่านี้เองนะ คือเล็กมากแต่แบบน่ารักอะ่ะ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย Nutella ไอศครีม นี่ Nutella ไอศครีม ขอหน้าด้วย <laughs> คือแพ็คว่าแบบนี้ อันนี้เป็นแบบมาการอง แล้วก็มาการองสีเขียวเขียวเนี่ยนะคะ ชุยเป็นไอติม น่าจะเป็นไอติมบลูเบอร์รี่ เนาะ นี่ ข้างในเป็นอะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราต้องลองกินดู น่ารักสุด อ๋อ แล้วก็อันนี้คิดว่าเป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นบลูเบอร์รี่เห็นปะ มีมาให้สองอันกลมๆ <laughs> น่ารัก สีเขียวๆน่ารัก นี่ โคตร ไปนะคะ หลังจากที่เราแกะอันนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้กันค่ะว่าจะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สามชุรีบ <laughs> ก็คือมันมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย มันสามารถหมุนได้ด้วยจ้า ธรรมดาซะที่ไหน เห็นไหม มีทั้งที่เป็นแบบ มีทั้งที่เป็นของคาวแล้วก็ของที่หัวเราะนี่ไม่ได้หัวเราะอะไรนะคะ หัวเราะในความแบบอลังการของมันดูดี คือสั่งมากินที่บ้านนะ คือเซตแบบอย่างดี มีทั้งแบบที่เป็นของคาวแล้วก็ของหวานนะคะ เช่นแบบขนมปังพาม่าแฮม แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนาะ แล้วก็มีแบบ อันนี้อะไรไม่รู้นะ อันนี้เหมือนแบบ อะไรสักอย่างแต่คิดว่าคงเป็นของคาวนะคะ ขนมต่างๆ มีสโคน เนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบพาย ซึ่งพายเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาอันเนี้ยเข้าเอาใส่เข้าไปได้ หมุน อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ <laughs> น่าจะเป็นช็อกโกแลตมัทฉะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตมัทฉะ หมุนแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวชุด Afternoon Tea ของ St. Regis เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องขอตัวทุกท่านไปชิมก่อน แน่นอนว่าหน้าตาแบบนี้นี่คือหน้าตาสวยแล้วก็ต้องอร่อยมากแน่ๆค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีครั้งหน้า บ๊ายบาย
นี่เลย
เนื่องจากว่า เซตเมื่อกี้นะคะ มันกินได้2คน เอ้ย มันเป็นเซตสำหรับ2คน แต่ว่าคราวนี้เราเลยแบบว่าเอาชาข้าวคั่วที่แบบเราชอบกินมาเทกินเอง นี่ อร่อยจริงๆค่ะ ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยเซตนี้กินได้ถึง4คนเลยนะคะ เราก็สั่งมากินกับที่บ้าน เดี๋ยวเราจะลองกินไอติมกันก่อน นี่ไอติม ลองกินนะ
ช็อกโกแลต ไม่เอา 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 สโคน
โยเกิร์ต ข้างในเป็นโยเกิร์ต
อันนั้นก็คือ อ๋อเหรอ Peach Black Tea Shot คืออะไร
คนที่ชอบกิน
ไม่รู้เหมือนกัน
โยเกิร์ตน่าจะชอบนะคะสำหรับอันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นค็อกเทลกุ้งนะคะ ได้มา2ชิ้น เดี๋ยวเราจะลองกินสักชิ้นหนึ่ง นี่ 1ชิ้นได้กุ้ง2ตัว
ทำไมใหญ่ใหญ่
นี่นะคะ
มีอันเดียวอ๋อหลายอัน
นี่ เละเลยอ่ะ ได้กุ้ง2ตัวนะคะ1อันนี้
ใส่กระป๋องได้เนี่ย
ได้ไหม
อืม
ได้เหรอ
อืม
นี่
อืม
คาเวียร์ไหม
อืม
แต่อันนั่นน่ากินกว่า
อืม
เมื่อกี้เนี่ยคั่วไก่อ่ะ
อืม
ที่มัน
แหมยังขายนี้แจก
อร่อยเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ขาวๆอะ
คาเวียร์เอ้ย
สีดำมันคือ
คือคาเวียร์
คาเวียร์แต่ว่าขาวๆนี่เป็นอะไรไม่รู้นะคะ
ไข่นกกระทาไง
เขาขายกล่องละ50เนี่ย
อ๋อน่าจะเป็นไข่นกกระทาเปล่า
อืมเออ
ลองดูค่ะ ส่วนอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเป็ดกับส้มนะคะ เป็นแบบว่าทาร์ตน่าจะเข้ากันดี น่ารักด้วยอร่อยด้วยค่ะ อร่อย เพราะว่า มันจะเป็นแบบ เนื้อสัตว์ ซึ่งจริงๆคิดว่าน่าจะเป็นเป็ดนะคะ แล้วกินไปพร้อมกับส้มมันก็เข้ากัน
อ๋ออันนี้มันเป็นขนม
อร่อยค่ะ
ฉันนึกว่าปลาสติก